ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ก็จะทำซาโลน่าไก่ค่ะ สามีบอกว่าจะทำซาโลน่าไก่วันนี้อะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ไก่ แครอท potato แล้วก็พริก แล้วก็ มะเขือเทศเข้มข้นนะคะ หอม มะเขือเทศ แล้วก็ ขิงกับ กระเทียม เนี่ยค่ะ รสชาติก็ เหมือนข้าวหมกอะถ้าเราใส่ข้าวลงไปก็จะเป็นข้าวหมกค่ะ แต่อันนี้เป็นซาลูน่าก็เหมือนประมาณว่าเป็นแกงไก่ แกงไก่แบบอาหรับนะคะ ไปทำกันค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ ง่ายมากๆบอกเลย ค่ะเราตั้งกระทะเนาะ พอร้อนเราก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ จากนั้นเราจะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ค่ะเราก็เทิร์นไก่เนาะพอให้เขาเริ่มสุกเนาะ ค่ะเราก็ใส่กระเทียมกับขิงลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะผัดเนาะ ค่ะประมาณนี้เนาะจากนั้นเราก็จะใส่แครอท ตรงโปเตโต้กับพริกค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศเข้มข้นค่ะ ค่ะเราจะผัดให้เขาเข้ากันหน่อยค่ะ อุ้ยบิสมิลลาห์หกแล้ว กระทะเล็กไปแน่เลย ค่ะใส่แม็กจี้ไปหนึ่งชิ้นค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่เกลือเนาะ ค่ะจากนั้นเราจะใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นซาโลน่าของเรา ประมาณนี้ค่ะ เราตอนนี้เราก็จะปล่อยเขาไว้แบบนี้เลยค่ะ ให้เขาเดือดไปเรื่อยๆ ให้เขา สุกไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะเรารอเขาสุกเนาะ ตอนนี้ก็เดือดปุดปัดปุดปัดแล้วค่ะ ค่ะพอแกงเราเริ่มเดือดเนาะ เราก็จะสโลว์ไฟเนาะ แบบเปิดให้ไฟเบาแล้วก็จะให้เขาตุ๋นไปเรื่อยๆเลยค่ะ รอให้ผักสุกไก่สุกอะค่ะ เจอพริกหยวกในตู้เย็นพริกหวานนะคะ เอามาใส่ด้วยเลย มีนิดเดียวเอง ค่ะ อันนี้นะเป็นแกงที่แบบเราว่านะของอาหรับที่แบบง่ายที่สุดเลยแบบไม่มีเครื่องปรุงอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ย ใส่เข้าไปประมาณนี้เลยค่ะ รสชาติก็น่าจะเหมือนสตูไก่ อะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนกันค่ะ ค่ะ พอซาโลน่าเราได้ที่ประมาณนี้เราก็จะโรยพาสลีย์เนาะ พาสลีย์ของเราก็ประมาณนี้ค่ะ พาสลีย์แห้ง ก็น้ำก็ประมาณนี้ค่ะ ขลุกขลิกประมาณนี้เนาะ ใช้ได้เลยเนี่ย อร่อยมากเลยค่ะ เข้มข้นดีค่ะ เดี๋ยวรอจัดจานเลยเนาะ น่ากินอะ ค่ะ ได้ก็ได้เวลาจัดจานแล้วล่ะค่ะ นี่เราก็ ตักเสิร์ฟเนาะ บิสมิลลาห์ ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ซาโลน่าไก่กับข้าวขาวเนาะ Thanks for watching นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย